คุณอยากทำกระทงแบบนี้ไหมคะ มาเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่จะทำกันค่ะ เราจะใช้ใบเตยด่างนะคะ ในการทำ ถ้าคุณไม่มีใบเตยด่าง คุณสามารถหาใบอื่นๆมาทดแทนได้อย่างเช่น ใบมะพร้าว ใบตาล เป็นต้นค่ะ วิธีการตัดเส้นใบเตยด่าง เราจะตัดความยาว ห้าสิบ เซน และความกว้างของแต่ละเส้นอยู่ที่ หนึ่ง เซนค่ะ จำนวนขึ้นอยู่กับความต้องการของขนาดหมวกกระทง คุณจำไว้นะ เวลาเราเรียงเส้นเตรียมที่จะสาน เราเอาเทปใสเลยค่ะ มาแปะตรงชายด้านล่าง ยึดกับโต๊ะไว้เลยนะคะ จะทำให้เส้นที่เราจะสานนั้นไม่ลื่นไหลไปมาค่ะ จะทำให้เราสานง่ายขึ้นเลย กดติดตามแอนแอนไว้นะคะ เวลาแอนแอนมีคลิปใหม่ๆ คุณก็จะได้เห็นก่อนใครเลยค่ะ เมื่อเราสานได้ขนาดตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะคะ เราก็จัดเรียงแต่ละเส้นให้ชิดเข้าหากันค่ะ เสร็จแล้วนำเทปกาวใสๆนะคะ มาแปะล็อกไว้เพื่อที่จะไม่ให้ชายนั้นหลุด แล้วก็ตัดส่วนเกิน รอบๆออกให้หมดเลยค่ะ ต่อมาก็นำฐานกระทงชั้นแรกนะคะ มาวางตรงกลาง แล้วก็ใช้ไม้แหลมขีดให้เป็นวงกลมเลยค่ะ แล้ววงเล็กก็เช่นเดียวกันนะคะ ทำเช่นเดียวกับวงใหญ่เลยค่ะ เราทำแบบนี้เพื่อที่จะได้ตัดง่ายขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็นำเทปกาวใสนะคะ มาแปะตรงกึ่งกลางรอยขีดที่เราขีดเลยนะคะ จากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดได้เลยค่ะ ตัดตรงกลางเส้นพลาสติกเลยนะคะ ตามรูปฐานกระทงของเราที่เราขีดไว้เลยนะคะ เทคนิคการตัดแบบนี้ จะทำให้เส้นที่เราสานนั้นไม่หลุดออกจากกันค่ะ คุณจำไว้นะคะ คุณอย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ดีๆ ให้กับแอนแอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณสามารถทำตามขั้นตอนต่างๆของเราได้เลยนะคะ มาดูวิธีการทำส่วนบนของหมวกกระทงกันค่ะ เมื่อเราแปะเทปใสตรงรอยขีดของเราแล้วนะคะ รอยขีดนั้นก็คือขนาดของกระทงอันเล็กค่ะ ซึ่งจะเป็นส่วนบนของหมวกกระทงอีกทีหนึ่งค่ะ จากนั้นเราใช้กรรไกรนั้นตัดขอบริม ให้ตรงเข้าไปถึงเส้นเทปกาวใสค่ะ ให้เป็นระยะรอบวงเลยค่ะ จากนั้นเราก็พับชายลงมาให้ติดขอบกระทงอันเล็กเลยนะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดกัดไว้ให้แน่นค่ะ ตัดส่วนเกินด้านล่างให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ส่วนบนของหมวกกระทงแล้วค่ะ จากนั้นก็นำมาติดด้านบนได้เลยค่ะ แล้วก็ตัดตกแต่งชายขอบด้านล่างให้เป็นวงกลมเลยนะคะ ส่วนที่ชายกลัวจะหลุดเราก็ใช้เทปกาวใสนั้นแปะล้อมรอบไปเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้หมวกกระทงแสนสวยน่ารักมากเลย ต่อมาเราจะใช้เส้นตะขาบอีกแล้วนะคะ ในการที่เราจะเอามาวนรอบหมวกกระทงด้านบนเลยค่ะ เมื่อเรานำเส้นตะขาบสานมาติดล้อมรอบส่วนบนของหมวกทำให้หมวกกระทงของเรานั้นดูสวยงามเก๋ไก๋ไปเลยค่ะ การทำกระทงหมวกแบบนี้เราสามารถที่จะประดับดอกไม้ก็ได้หรือไม่ประดับดอกไม้ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณได้เลยค่ะ กระทงหมวกแบบนี้ เราเชื่อว่าคุณทำตามเราได้แน่นอนค่ะแค่นี้เราก็ได้กระทงสวยๆน่ารักเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งแล้วนะคะ